เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว จุดอะไรได้นี่แมันปะ อ๋อยังถ่ายรูปกันอยู่ พี่น้องค่ะ ขึ้นแล้ว <laughs> เออพี่น้องอยู่ดูข้างล่างบ่านี่ควันขยงโคแข็งเลย โอ้ยแห้งคำแห้งมวนจ้ะพี่น้อง แห้งคำแห้งมวนเพิ่นอุ้ยยังอีกหลายเลยจ้ะพี่น้อง เออมวนมวน ยังอีกค่ะยังอีกค่ะพี่น้องยังอีกเยอะเลย ยังอีกหลายเลย
ควันรถคันนั้น
<laughs> โอ้ยไปเบิ้ลรถใส่หมูมาในควันรถเพิ่นดำๆจ้ะ พี่น้องเอ้ยขนาดคำแล้วจ้ะพี่น้องยังอีกหลายเลย รอดูอีกค่ะพี่น้องเอาจักเพลงทางใดเป็นทางใดเด้อพี่น้องจ้ายาวๆเลย โอ้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นใส่ใบใหม่อีหยังเนาะ เตรียมอีกแล้วพี่น้องเตรียมอีกแล้วสองบัง คือบ่จุดพร้อมกันเลยเนาะเลยตะเบิงเนาะ <laughs>
ปุ้งพร้อมกัน
หรืออย่าต้องที่คนละเทือแน่นี่บ่ อ๋อ เก่งเด้เนาะคนที่เฮ็ดบั้งไฟนี่เขาเก่งเนาะ
โอ้ยเขาเฮ็ดเป็นโกเป็น
พี่น้อง
เดือนเป็นเดือน
เนาะ สืบสานประเพณีเอาไว้เด้อพี่น้องนี่ บั้งไฟ หากลับมาเคยมาเบิ่งนี่เทื่อแรกจ้าพี่น้องเทื่อแรกในชีวิตโอ้ยคนสวย อุ้ยเละแฮะก็พากันกลุ่มกันลงน้ำ ลงกี่ตม อ้าวคือนั่นขึ้นแท้อยากเบิ่งแล้ว โอ้ดูค่ะพี่น้องทุกคน ดู
รอเยอะมากเลยค่ะ มันไฟ
ยังเหลืออีกบอกหลายเลยจ้าพี่น้องทุกคนจ้า เหลืออีกหลายเลย เหลืออีกหลายบ้างเลยจ้าพี่น้องจ้า อ้าวเป็นยังกันเนาะบัดนี้สิโลแกกันลงกี่ตมแล้วสามสาวนี่ แกกันลงกี่ตมแล้วเลยพี่น้องสามสาวหน่อยๆสาวสำน้อย อ้าว ไปแล้วเด็กหน่อย
เริ่มแล้ว
เออ
เริ่มแล้วค่ะ
เบิ่งแต่พี่น้อง ดูแต่ละคนจะม่วน ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ที่บอกว่าเพิ่นสิจุดพร้อมกันบ่เฮ้ย เรามารอดูกันอีกสักบั้งหนึ่ง เอ้ยพี่น้อง แฮงค่ำแฮงม่วนเด้อพี่น้องจ้า ทั้งเสียงเพลง ทั้งผู้จุด โอ้ย เนี่ยค่ะพี่น้อง ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย ม่วน ปีละครั้งนะคะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะ พี่น้องจ้า โอ้ ยังหลายแฮงอีหลีเนาะ บั้งใหญ่ก็บ่ทันได้ขึ้นเลยนะ
โอ้ย น่าจูดแท้ดิ
เอา คือนานจูดแท้ <laughs> พี่น้องถามว่าซั่น อยากเห็นนะ อยากเห็นบั้งนี่จ้า ว่าสิขึ้นส่ำใด เอา คือนานจูดแท้ ยังเล่นกันอยู่ เอา ฮุบกันลงขี้ตมแล้วพี่น้องทางพุ้น พุ้น พุ้น พุ้น
บ่ลงซ้ำแสน
เออ จุดแต่แม่อยากเห็นแล้ว พี่น้องเอ้ย ถ่าก่อน ถ่าก่อน อ๋อ ก็ยังไม่ให้สัญญาณนะ เบิ่งแน่หน่อย โอ้ย โอ้ย พระจันทร์ก็ขึ้นพอดีเลย โอ้ย เลี้ยวพระจันทร์ไปเลยพี่น้องเลย จะ 6 โมงแล้วเด้อจ้าพี่น้องทุกคนจ้า ยังจุดบ่ทันได้หมดอยู่เด้อจ้า ดูค่ะทุกคน ดูข้างล่างบัดนี้ ข้างล่างควันตะลุบเลยจ้า อ้าวจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ